แล้วก็ของมุกดามีปูม่าจา้าสิดตำปูมา่าอีจา้าปูม่าจา้าปูมา่าปูทะเลเข้าม <Yeah. S 2> ีออกท้องพวกสิ เพื่อนจ้ามือหีมุกดาเห็ดตํบบักหุงจ้าตํบบักหุงตําปูตําปูเนาะม,ม,มันเป็นตํบบักหุงมือนีมุกดาสีแกงไอ้เจมเห็ดแกงไอ้มัสแมนแล้วถามกินอาทิตย์นี่สองรอบแล้วมุกดาเห็ดมือนีมุกดาเห็ดแกงมัสแมนเหนื่อยแล้วกินแล้วก็ของมุกดานี่ปูมาจ้าสิตํา,ป,า,าปูมาีปจ้าปูมาจ้าปูมาปูทะเล เมนเป็นกันายจ้าเพราะว่ายาัดาดงมุกดาดองน้ำปลามุกดาดองน้ำปลาเมื่อนี่สิตำแล้วก็มียังเมนอีกจ้ามีชะอมแล้วก็มีสตอจังเมื่อนีส่สิสิกวนข้นด้วยจ้าเพื่อนๆจ้าอันเดียวสิเอิร์ดเล่ามาก,กินเล่าบริการตัวเองเมือนีมุกดากะสิตำบะคุ่งน,นะจ้ะมะามีปลาแม่นเมนปรุงไว้เรียบร้อยแล้วจ้าเพียงแต่วายยกคกมามาหนีกว่วนร่อยสามีมนังแห้งสิบ,บันเล้งนะจ้า เพื่อนๆจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะจ้าเดี๋ยวมุกดาเอิร์ดเรามาเนาะเจฟเรดี้อะไรไหมบ้าแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า <Yeah. S 1> ไปแหงทอดเมนยังก็่ทันได้เปิดสตอจ้าสตอแช่น้ำเย็นไว้ค่ะโอ้ึูสวยนะยะ Today you see that side. I'm gonna see over side. Yeah. Right. You have any sticky ones as well or not? No. Uh, you have the uh, curry. Okay. A uh, beef and uh masaman curry. It's a beef? Yeah. Right? It's not uh, a The camera is not facing towards me. Is it? Yeah, but that's fine Move down a little bit then. Right. Move, move a little bit. Well, yeah, Move. Move yeah. That's okay. Now, no. Yeah. Okay. Let me change. That's okay. Like this. Okay. Yeah. Uh, can I start to eat? Yeah, you can help yourself. Okay. Right. Mm. Today, I'm having Thai curry. Have you uh, forgot to say something about วัสดีครับขอบเลดอนโอเคนี่จะทักนะอืมฉันจะทำปาปิยะซาลาทไม่ใช่ปาปิยะซลาทคือแคปซลาททำปาปิยะทปาปิยะ ដាក់សាច់ទូងមើលមើលกินตําโพวันนี้นี่ឯងស្ងໃសណាព្រោះមកដូចតែហេ Let's do Would you like to have some cheese? Oh yeah, I just take spoon and that's just too much. For you. I like to put the, um, yeah. the curry on top of the, the rice. Mm. You, wanna oh, no. No. you want to try No, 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 no. This will be enough for me. You want to try No, no, no. no. <laughs> uh, this is enough for me. Yeah. Uh, uh, is it very spicy? Huh? Yeah. No, not really. <laughs> มาเพียบปะอ๋อรักไทยเี้ยวนะเพื่อนจ๊ะมีความสุขที่เดขกดค้นจังี่ับไปใกล้ยับงไปใกล้ใกุ้ยัง่ล้นเด็กเปิดต่อนเพื่อนจ๊ะแค่ได้พูดอีก

ดันเมตซิ่งและอัลล่ามเธเป็นยังคือดูปีสี่แถวเธอคือเป็นยังคือดูอยู่แถนะไนซ์สตอกระเปิดละจ้ามันแต่คนนี้ซียมิพบเร็วอะดูขึ้นบูแบบ โอ้ยย่านพ่เห็นอันย่านบ่เขางอ่ำเพื่อนจ้าสามีหมุกดามุกแบ๊กแล้วเรียบเฉยๆโค้งงางม่เอาเง่ายโค้งย้างม่เอาหนังป่าเลยหนอก็นมจีนเอาแค่เอาแค่เอาแต่เนี้ยมินมินมาตังใส่ตกขวัญคนกันนะวันนี้เพื่อนๆจ้า มันมอถามเมียนยู u have to เทคเดอะโฟ o ต้ธีระเทพคอมเพนเมียนยูนอตเทคเดอะโฟโต้หนอพอวะอิสโอเคนะใช่โอเครันลูกจมวานแม่ก็พรบถ่าทายลูกจกเถอก็เ <laughs> ลยสิาทธยลูวบลูกกลัวว่าว่าวาบอกว่าโอเคมันบ่บเป็นยังดอกเพาสะสันะอัน đi mục mukda xịt nấm phá say nghỉ con đón mát xít, à mày say cay, xịt cái cay đắng cốt nhóc ba chân à, ừ, ừ, bấm đi, what is this? What you put in it? That's a sweet potato. have some left yesterday. Sweet, yeah, bạn bèn Is it nice? Why why you're not bringing the plate uh, towards you? You know, closer towards you. <laughs> <laughs> what one one yeah, <laughs> <laughs> okay, what is that? Uh dried fish, in it? ทอดไหมเออทอดไม่ได้ไม่ชอบแบบนู้นก่อนแต่ this is a very tasty yeah yeah อ๋อปีกอัดทอดดีจังล่ะเปิดสตอร์ละเพื่อนๆจ้าคอสซิ่งปูนปูดองแม่จ้า ปูม้าจ้ะดองขึ้นหนึ่งมาจาก,นนจากต้มน้ำ เชือบต้มน้ำตาลแล้วก็ผสมกับน้ำปลาเกี่ยวกับน้ำปลาแล้วก็ต้มเอ้ยแล้วก็ดองแซ่บจ้ะนัว <Okay. S 1> อันนี้ชิคเชนโนโอเคไินใช่ครับเจ้าโอเป e ลแล้วแพ็คเว้ยเพื่อ เน็คตูดอิดทีัอเล็ก่าอนสามีอิน่งมุกดาซื้อเหรียซื้อจริงซื้อเหรียญปูนกันไปเดี๋ยวมุกดาเดี๋ยวปูอยู่พ่อป้าน่ะ The crabs and the fish there's a lot of bones there mm. well, i know uh, asian people they don't want it no? mm. the potato is very nice and soft <coughs> กินคองสีเพราะไปนางกินร่วมกันนะจ๊ะส่วนมากอ่ะสียอยากกิน ูดองนับปลาปุชแชนับป่าหรอบจ๊ะพื่อนๆจ๊ะวิดีอยากเตอร์สมัด้ายคี เสร็จแล้จ้ะเมนี้สลับที่กันนั่งผู้ใดอยู่ไก่กล้องมันอ้วนเนาะแห้งอ้วนอยู่แล้วมายุ่ไก่กล้องมันแกแห้งอ้วนไปกันไงมุกดาได้บอกแล้วว่าเมนีเธอนั่งหมอเธอน่งตรง่นี้นะ มาท่าหไหน,น,นี้เข้าปุ๋เพื่อนจาะมูจักแนวเสียบเนาะ หัวกับกินทั้งสี่ละจ้ะอนอกอันเนีเราหยุดอีกมือนะึ่ง คุณเรากลับไปทำงานแล้วเพืเ่นนอนๆจ้ะคลิปนี้อัดวันอาทิตย์เด้ยจ้ะแสียอะไรแสียเสีย You know what it means?

<laughs> no. No. That was very nice. Very delicious. Mm. I'm going to try one of these dried fish. Mm. It's very kippy. How is easy. Mm. Mm -hmm. Very crunchy. Mm. I'll say so. สุดยอดจะตัาปูม no. าตุ๊ดอยากชงีน้อถ้มากินนั่นเอาที่บอทที่เป็นภองกฤษใชไหมที่ัน,นจะไปเขาว่าตัมง่ กินแบบบ้านๆยู่แบบบ้านๆนอะไะจ้ะง่ายๆสบายๆอยูย่แบบง่ายๆอยู่แบบสบายอยู่ใส่กับดอกบางอย่างานะจ๊ะอนินเดียอะ Okay, this one you can put in. You got some fish uh, bag in there. Uh, you have one bit in okay. there. สานอยู่ง่ายกินง่ายเนาะจะกมุิล็อกชิ้นเป็ดหน่อเอาค่ะ,ะใส่เมีม่ยงหัดถิ่มบ่อคุณตามบริการแต่เบียร์เบียร์กบียดื่มบ่ค่อยได้หลายก็จัะตะกี้ตะกี้ดื่มได้หลายอยู่เดี๋ยวนี้อายุมากแเรากะ ร่างกายไปวาไว้เนาะจ้ะกินแค่พ่อกินเขาแซบเท่านั้นนะจ้ะ แบบรสชาติเท่าแล้วจ้ะรส่าติในร้องแันของพินพีพายมีคนบอกว่าแซ่บแต่บางท่นแห้งแล้วเกินจ้ะของพิงมพี่พายนี่สามลอยสามลอยหาซื้ก็ซี้อลอยเอ็มแอลเนี่ยเกือบแตกบ่อจ้ะ รับอ,อแม่บุญล้ำหาลอยเอ็มเอซี่ปอนกล้ยแสบพ่อมง้อพ่อมคือแพองแต่วของพิมพ์ีพ่าย <laughs> i'm having for dessert i've had a nice cup of English tea and uh. beautiful mince pies. Mm. Because mince pies they are associated with Christmas. Mm. It's Christmas time now. mince pies, an เก็หลังจากคริสต์มาสเราก็ไม่ได้กินแล้วก็คือบานเฮาอหไร่ครเป็นบุญเป็นงานเฮ็ดกระต้มสิแม่จ้ะบ,บานเฮาถ้าบ้านมีบุญมีงานกับประหอกระต้มกันแม่บ่จ้ะยยุ่น,กนีกับประมาณนั้นแ่ะจ้ะบ,บินพ่ายเนี่ยเขาสิเฮ็ดใส่แต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาจ้ะ it's got uh, pastry and uh, sort of raisins in it or sultanas and then I usually like putting it in the microwave making it a little bit warm and then into it sometimes got a bit of honey or ice cream how is it? ลวกซมุ้งซ่าแก่จ้าแซบดีนับปลาแม่บุญรัโคส้นายเพิ่นวอนเพิ่นบ้ท่านเอกดางแต่ว่าโคส้นายเพิ่นบ้ท่านเอกดังที่ดังแล้วก็มาจ้างมุกดาเด้ออื้ม จ่างมุกดาโฆษนา้ำปลาให้มดจ่างมุกดาเฮ็ดเองเนี่ยโอ้เป็นเพื่อนจะแซสบสามีคือประจงทั้งผักขาทั้งสับตวแล้วเราถือกินบ่ กินปลาแดกกุบกินปลาลากุบกินกินปลาลา boss, would you like some curry? Thai curry. No, I'm going to make that more for him. Why? Well, Thai curry is lovely. Uh... Mm. No. Yeah, yeah, it starts at 7.45. Can I see the matrix? What? You wanna come? Mm. Yeah, but you don't have a... Uh... well you don't need to show it, but a covered passport. You need to get vaccine mm. say goodbye. Yeah goodbye. Bye everybody! Everyone. ไปแล้วจ้าแค่นี้ล้วมือนีงสำหรับมือนีงพอกันแม่กินมาเนอะจ้าสวัสดีจ้ะเธอเนอะไฟเท่าได้เดี๋ยวเล็บบ้ททงไว้ช้บนมิฟอนเดสกิน